ชีวิต คนเมือง ไกลนาไกลบ้าน อาศัยอยู่ในบ้านทาวน์เฮาส์และทาวน์โฮม มีพื้นดินพื้นหญ้าที่ว่างเปล่า จะปล่อยไว้ทำไมให้หญ้าขึ้น หน้าบ้านทาวน์โฮมนะครับก็มีพื้นดินที่ว่างเพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถปลูกผักนะครับ สวนครัวรั้วกินได้กันนะครับ นะครับมะละกอจะสุกแล้วนะครับ มาดูเคล็ดลับกันครับมีอะไร ปุ๋ยตากระต่ายบินนะครับ สูตร สิบหก สิบหก นะครับ มีฟอสฟอรัสนะครับไนโตรเจน โพแทสเซียมนะครับบำรุงพืชผลนะครับ สวนครัวรั้วกินได้นะครับ เคล็ดลับดีๆนะครับ ผมปักตะกร้าไว้แล้วนะครับ Have a good time ปุ๋ยตากระต่ายบิน